MTW ASIA แต่งตั้งทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดกระตุ้นท่องเที่ยวไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ยังคงเดินหน้าในการประชาสัมพันธ์กระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะ ในทั่วทุกภูมิภาคทุกจังหวัดในการเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาค่ะ รวมถึงทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬา โดยบริษัท MTW ASIA จำกัด นำโดยนายธวัฒน์อุยสุยกรรมการผู้จัดการบริษัท MTW ASIA ค่ะ ผู้ถือสิทธิการจัดประกวดระดับโลก Miss Tourism World Thailand และประเทศต่างๆในแถบเอเชียค่ะ ได้เฟ้นหาสาวไทยค่ะ มาดำรงตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา Miss Tourism World Thailand ประจำ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ และทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา Miss Tourism World Thailand ประจำ ห้าสิบ เขต ห้าสิบ คน รวม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ของตัวเองค่ะ ในการส่งเสริมธุรกิจชุมชนธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ โดยภายในงานค่ะ ได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์รัชกิจปราการค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีแต่งตั้งและมอบสายสะพายให้กับทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ และประจำเขต ห้าสิบ เขต พร้อมด้วยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะ รองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมในงาน เรียกได้ว่าผู้ที่ได้ดำรงตำแหน่งค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งพลังค่ะ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวต่อไปค่ะ โดยคุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามกิจกรรมต่างๆของทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาค่ะ ได้ที่เพจ Facebook Miss Tourism World Thailand กันค่ะ
การที่มีการประกวดตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่แล้วก็คือ สองพันยี่สิบสอง นะ ปีนี้เป็น สองพันยี่สิบสาม ไปแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นการริเริ่มที่ดี ที่เราเอา เยาวชนของเราหรือ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการกีฬาของแต่ละจังหวัด ซึ่งเป็นจังหวัดของตัวเอง ซึ่งในเมื่อเรามาเป็นตัวแทนของจังหวัดแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ ทำการประชาสัมพันธ์ เรื่องต่างๆในจังหวัดของเราว่าจังหวัดของเรามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่เป็นจังเป็นที่เป็นจุดเด่น เรามีกีฬาอะไรที่จังหวัดเรานิยม เล่นกัน แล้วก็มีความสามารถพิเศษโดยเฉพาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยในปีนี้ ก็มีเรื่องของการประกวดระดับเยาวชนก็คือเรื่องของเด็กนะฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งริเริ่มที่จะต้องต่อไปในอนาคต แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเรา การที่เรามี Miss Tourism หรือเป็นส่งเสริมทั้งการท่องเที่ยวและการกีฬาและหรือเป็นเรื่องของเยาวชนพวก kids เนี่ยนะฮะ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง แต่เราจะแปลสภาพ คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ตรงนั้นเนี่ย จากคุณค่า ให้เป็นมูลค่าได้อย่างไร ผมคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นหลักของพวกเรามากกว่า โดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ แล้วก็ทีมงานทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านผู้ช่วย แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทย พวกเราก็ต้องพยายาม ค้นหา สืบเสาะ แล้วก็แปลจากคุณค่าให้เป็นมูลค่าให้ได้มากที่สุด สิ่งเหล่านี้พวกเราคงจะต้องบูรณาการกัน ในหลายๆภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่ากรุงเทพ หรือผู้ว่าราชการจังหวัดอีก เจ็ดสิบหก จังหวัด พวกเราก็คงจะต้องเอามิสหรือคิส เหล่านี้เนี่ยมาเป็นการเป็นผู้ประชาสัมพันธ์จังหวัดของเราว่าจังหวัดเราดี จังหวัดเรามี จังหวัดเราจะทำอะไร เราก็จะช่วยช่วงจังหวะที่เราลงไปจัดอีเวนต์ หรือการการจัดการแข่งขันกีฬาก็จะเชิญน้องๆนะครับ Miss Tourism ทั้งหลาย หรือ Kids Tourism เนี้ยมาร่วมออกในกิจกรรมนั้นๆ
ต้องบอกเลยนะคะว่ายุคสมัยนี้รุ่นใหม่เนี่ยเขามีการใช้นวัตกรรมเพื่อส่งเสริมเพื่อ พี อาร์ และทำการตลาด การที่เราได้ทั้งเยาวชน เราได้ทั้งคนรุ่นใหม่มาใช้นวัตกรรมเพื่อการส่งออกส่งต่อเนี่ยมันจะเป็นการผลักจุดขายคือดันจุดขายเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ให้กลายคือเป็นจุดแข็งนะให้กลายเป็นจุดขาย ดังนั้นเนี่ยน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็จะมีมิติความรู้ที่จริงๆแล้วก็ครอบคลุมทั้งซอฟต์พาวเวอร์เราพยายามที่จะ groom เขาบางคนเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่านางงามเนี่ยเป็นนักมวย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะขยายความเชื่อมเกี่ยวโดยใช้นวัตกรรม เราได้การเชื่อมเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆในประเทศไทยผ่านทูตท่องเที่ยวเยาวชน ทั้งในเรื่องของการกีฬาและการท่องเที่ยว ปีนี้นะคะเราได้จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งถือว่าจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดเมืองรองที่น่าสนใจมากๆ มีไฮไลท์กิจกรรมต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วพ่อเมืองปราจีนบุรี และก็หน่วยงานสนับสนุนรวมถึงภาคเอกชนมีการเตรียมความพร้อมอย่างมาก การเตรียมความพร้อมนี่ที่บอกว่าการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านของมาตรฐานการบริการด้านการท่องเที่ยว แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยว มาตรการทางด้านสาธารณสุข และในส่วนอื่นที่เติมเต็มก็คือในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวมิติต่างๆ อาหาร เทศกาลประเพณี แล้วก็เราต้องการนะคะที่จะทำให้ปราจีนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งใน location ที่จะสร้างความเป็น fever ให้กับทุกๆคนที่อยากจะมา
การประกวด Miss Tourism World ประเทศไทยนะครับเป็น license ระดับโลก แต่ว่าเราได้มีการได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเพื่อที่จะให้น้องๆเหล่านี้ครับมาทำงานเพื่อประเทศชาติจริงๆนะครับโดยมุ่งเน้นที่เรื่องของคุณภาพของน้องๆนะครับความรู้ความสามารถเป็น เป็นหลักนะครับมากกว่าแค่ความงามบนเวทีครับมีการนำเสนอนะครับเมืองรองนะครับที่จะมาช่วยกันกระตุ้นในทุกจังหวัดของประเทศไทยร่วมกันภายใต้ผ่านทูตการท่องเที่ยวทูตการกีฬาทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับไม่ใช่ให้ทูตการท่องเที่ยวนำเสนอปราจีนบุรีเพื่อให้คนปราจีนบุรีเที่ยวจากปราจีนบุรีนะครับแต่น้องๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับจะช่วยกระตุ้นให้เกิดเครือข่ายการมองเห็นการท่องเที่ยวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับให้เกิดเครือข่ายไปพร้อมกับนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยครับ